อ่ะสวัสดีครับ มาดูกันต่อนะครับ อี พี สาม เราจะมาทำส่วนจมูก นะส่วนจมูกก่อน นะครับจะดูเวลานิดนึงถ้าถ้ามัน นานก็อาจจะต้องต่ออีก อี พี หนึ่งนะครับ นี่เราก็จะมาทำจมูกก่อนเลย จมูกก็ ลากตามเส้นแล้วก็ม้วนเข้าไป นะครับ ใช้มีดปาด เหล็กแบนหน้าแบนเหล็กตัดแล้วแต่จะเรียกนะครับสรุปมันคืออันเดียวกันนะ ช่างบางคนก็จะเรียกเหล็กตัดช่างบางคนก็จะเรียกหน้าแบน ศัพท์ช่างมัน แล้วแต่ว่าสำนักไหนเขาจะเรียกอะไรแค่นั้นเอง นะครับแล้วเราก็ ไล่ล่องหนวดนี้ขึ้นไป เพื่อให้มารับกับเส้นนี้ นะครับ มองไม่ค่อย มองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ชะเง้อชะเง้อแกะ โอเค แล้วก็ เก็บรายละเอียดสักนิดนึง เก็บรายละเอียดสักนิดนึง ทีนี้ก็ส่วนยอดของจมูกนะดั้ง ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ลองย้อนเข้าไปดูได้นะครับผมผมผมลงแบบเรียวๆอย่างนี้เลยครับอัดแล้วก็อธิบายกันแบบนี้เลย เคยอัดเต็มแล้วมานั่งภาคนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่ง มันมันมันกินเวลาทำงานผมไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอา เหล็กบก มันมันสะท้อนนะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะก็ก็ได้ประมาณนี้นะครับคือต้องเข้าใจผมนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้ส่วนจมูกแล้ว ทีนี้เราก็มาทำส่วนโหนดก่อนเนาะหนวด ก็จะไล่ตามแนวนี้ขึ้นไป มาม้วนอยู่ตรงนี้ นะส่วนหนวด เราก็เปิดร่องก่อน มุมตรงนี้ต้องระวังฮะ เพราะว่าหน้าสิงของผมเนี่ยมันจะ มันจะนูนเห็นไหม พอมันนูนปุ๊บพื้นพื้นผิวพื้นผิวในการแกะพื้นพื้นผิว พื้นผิว ในการแกะมันจะไม่ไม่ไม่เป็นพื้นเรียบนะครับมันจะเป็นพื้นโค้งมันจะแกะยากนิดนึง ไม่เหมือนกับพวกพญานาคที่เป็นพื้นเรียบเนี่ยครับมันจะทำมิติได้ง่ายกว่า นะครับหนวดเริ่มมาละหนวดเริ่มขึ้นละ ขออนุญาตนะครับ มันมุมนี้มันต้องใช้ ต้องมองเห็นให้ชัดนิดนึง มันจะเลยไม่ได้เพราะถ้าเลยเดี๋ยวมันไปโดนเขี้ยวแล้วมันไม่สวยครับ ตรงนี้เราก็กั้นมิติเอาไว้ อืม ว้า ผมผมมันติดกล้องอะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยถนัดอะไรเดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าครับ มัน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 จะไม่ค่อยถนัดผมเท่าไหร่ โอเค เราก็ได้ส่วนโหนดมาแล้ว โหนดก็จะเบี้ยวนิดนึง เพราะตรงนี้มันเป็นมุมที่มันเป็นมุมปลายของของของหน้าสิงอะครับมันมันมันต้องประคองมีดดีๆ มันต้องเอี้ยวตัวให้มันถนัดนะครับอันนี้มันไม่ถนัด ขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดนึง โอเค นะฮะได้หนวดมาละ ได้หนวดมาละ ข้างหนึ่งก็ทำอีกข้างหนึ่ง หน้าสิงแต่ละช่างก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มันก็เหมือนการเขียนหนังสือนะ กอไก่เหมือนกันแต่ก็เขียนได้ไม่เหมือนกันนะแต่รูปทรงก็คือกอไก่มันก็คือหลังก็หลักการเดียวกันนะ การแกะลายก็เหมือนกัน อ๋อแล้วก็เรื่อง เลี่ยมพลาสติกเนาะ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวทำให้ นะใครอยากเรียนใครอยากรู้ก็ฝากกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง ส่วนเรื่องงานแกะเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะขออธิบายนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอตรงนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน